รอเพื่อนอีกแป๊บหนึ่ง
ในกลางคืนพืชกลุ่มใดมีความยืดหยุ่นความยืดหยุ่นในโฟลเอม
ถ้าจดไม่ทันไม่เป็นไรเดี๋ยวครู ส่งให้นะคะไม่ต้องห่วงไหว
ตอนนี้เรามีพืชประเภทไหนลูก
ผิดหน้าผิดหน้า
มันอยู่ในแนวพืช คือ CAM ใช่ไหมพืชแคม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองโหวตซิว่าอันไหนพืชแคมอันไหนไม่ใช่ เดี๋ยวให้ดู ถือว่า1 2 3 4พืชแคมพืชแคม พืชแคมคือพวกกระบองเพชร แล้วกับข้าวอะไร ข้าวสารกล้วยไม้และหางจระเข้พวกนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวมาดูสองอัน ถ้าข้าวโพดมะม่วงข้าวมะม่วงเป็น C3 อ้อยตัวเฮลูโลสเอ้ยอ้อยข้าวโพดจะเป็น C4 สับสน C ทำให้ลูกก็ C4 โอเค ต่างกันยังไง ต่างกันที่ C3 นะลูก มันได้ PGA ซึ่ง PGA เนี่ยเป็นสาร ที่มีคาร์บอน 3 อะตอม ในขณะที่อ้อยข้าวโพดเนี่ยมันได้ OEA ให้ทายว่ามีคาร์บอนกี่อะตอม โอเค ซื้อเป็น C4 แล้วก็เป็นกี่อะตอม เออใช่คาร์บอน 4 อะตอม โอเคนะจ๊ะ โอเค อย่าลืมนะลูกข้าวเป็น C3 ลูก ใช่ใช่นึกไม่ออกให้นึกถึงว่าไอ้ข้าวเศรษฐกิจพวกพืชเศรษฐกิจก็ว่าไปเป็นสีสีเลยข้าว สีสีใช่อ้อยข้าวสำปะหลังเห็นไหมเออเศรษฐกิจมันสำปะหลังอะไรนะลูกนะ มันสำปะหลังนะเป็นสีสีนะลูกนะ ไหวไหม ไหวไหม
ลายมือแย่มากเลยวันนี้
ไหวไหมขอเสียงหน่อยไหวไหม
เนาะ ครูเนี่ย
โอ้โห ไหวไหวยังเขินอยู่นะไหวไหมคะ ไหวเนาะไหวอยู่ไหวอยู่วันนี้ครูไหวใช่ไหม อ่ะโอเคไปนะลูก ต่อไปกิบเบอเรลลินเป็นฮอร์โมนอันนี้มีใครจดวิเศษเปล่า จดเสร็จหมดเนาะ อ่ะต่อไปกิบเบอเรลลิน ข้อ ไก่ไม่ใช่นะคะไม่ใช่ไม่ใช่ของฉันเลย เรามีกับที่ เราจะกด ตำแหน่งคิดเลยก็คือทำให้ส้นสูงส้นไม้สูง
อ่ะเดี๋ยวใกล้แล้วนะคะเดี๋ยวจะเริ่มแล้วนะคะ มากี่คนอ่ะ7คน ก็มีแต่คนเดิมๆนะคะ ไม่เป็นไรมีแค่นี้เราก็เรียนแค่นี้เนาะเราเข้าไปทบทวนกันในห้องอีกทีนึง เดี๋ยวครูอัดวิดีโอไว้สำหรับ เพื่อนที่ ไม่ได้เข้ามาวันนี้นะคะวันนี้แค่หน้านี้หน้าเดียวนะคะ อ่ะหน้านี้หน้าเดียวก็น่าจะมึนแล้วแหละนะโอเคนักเรียน เรียนมายังลูกครูจะเริ่มสอนละ เรียนพร้อมยังคะ
พอแล้วค่ะ
โอเคค่ะ
ครับ
โอเค วันนี้เรามาแก้อะสมการเอ้า
เดินต่อ ตอบข้อหนึ่งนะลูกช่วยให้ขององุ่นมีขนาดใหญ่ขึ้น
วันนี้เรามาแก้อะสมการอะสมการคืออะไรเอ่ยใครรู้บ้าง
ตัวเอง
ลืมไปแล้ว
ลืมไปแล้วอะสมการคล้ายๆสมการคือสมการอะ
ต้น
สมการคือเครื่องหมายเท่ากับใช่ไหมคะ
ต้นมาเอ่ย
อะสมการก็จะมีเครื่องหมายอะไรบ้าง
น้อยกว่ามากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับมากกว่าเท่ากับ
น้อยกว่ามากกว่า น้อยกว่าเท่ากับมากกว่าเท่ากับแล้วก็
ไม่เท่ากับ
นะอ่ะทีนี้วันนี้เราจะไม่เจอเครื่องหมายเท่ากับเลยนะคะจะเป็นเครื่องหมายเกี่ยวกับอสมการทั้งนั้นโอเค ทีนี้เรียนดู16ตัวนี้ครูเปลี่ยนมาเป็นอะไรคะ16
สองกำลังสี่
2กำลัง4ได้16ไหม
ได้
ได้นะคะส่วนตัวนี้เหมือนเดิมอันนี้เหมือนเดิมนะคะ พอเปลี่ยนเป็น2กำลัง4แล้วกำลัง4กับกำลัง x มันคูณกันได้ไหมลูก ฮัลโหล
ได้
ได้เนาะ4คูณ
ได้
x ได้เท่าไหร่
4x
4x ทีนี้พิจารณาฐานค่ะ ฐานเท่ากันยังคะ
เท่ากันครับ
นำเลขชี้กำลังมาทำอะไรกันได้
เท่ากัน
เท่ากันแต่ว่าให้ยึดเครื่องหมายนะ เราต้องดูเครื่องหมายด้วยวันนี้เราไม่มีเครื่องหมายเท่ากับใช่ไหมคะอย่างที่ครูบอกเครื่องหมายมันเป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับ
เออ
เราก็เลยได้บรรทัดนี้เป็น 4x น้อยกว่าหรือเท่ากับ7โอเคไหมลูก
กลุ่มนะลูกโดยใช้การสุก
หลังจากนั้น4คูณอยู่ย้ายมาทำอะไรลูก
หาร
หารนะคะเพราะฉะนั้นการที่ เราได้
ต้นเป็นได้ของผลไม้ได้อย่างถูกต้องตามธรรมช ต้น ที่ทำให้มีการปรับปรุงนะคะ ที่มี
น้อยกว่าเท่ากับคือรวมตัวนั้นด้วยไหมนักเรียน มีคำว่าเท่ากับ
เอานะครับ
มีคำว่าเท่ากับเนี่ย
รวมครับ
เอาใหม่นะครูถามว่า
รวม
x น้อยกว่าหรือเท่ากับ7ส่วน4รวม7ส่วน4ด้วยไหมคะ
รวมครับ
รวม ถ้ารวมก็ต้องเป็นจุดทึบถูกไหมคะ อ่ะ ทีนี้น้อยกว่าก็ไปทางไหนคะ ไปทางด้าน
ทางซ้าย
ซ้าย โอเค เพราะฉะนั้นไปทางซ้ายคือลบ infinity ใช่ปะ
ใช่ครับ
ลบ infinity คือไปด้านซ้าย แต่ถ้าไปทางด้านขวาจะเป็น
บวกอีก
infinity โอเคนะ เพราะฉะนั้นครูก็เลยได้เซตคำตอบออกมาเป็น ลบ infinity ถึงปิด7ส่วน7ส่วนอะไรลูก
สี่ค่ะ
7ส่วน4โอเค ทำไมถึงเป็นเครื่องหมายปิดเนี่ย เครื่องหมายเนี้ย เพราะว่าอะไร
เพราะว่ามันเป็นวงกลมครับ
มันเอา 7/4อะ
มันเป็น
เพราะอะไรนะ
เพราะ
อืม
มันมีปิดกับเปิดใช่ปะ ปิดแสดงว่ารวม
ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
ที่มันเป็นปิดเพราะรวม แต่ถ้ามันเป็นเปิดแบบนี้ แสดงว่ารวมไหม
ไม่รวม
ไม่รวมครับ
คือลบ infinity นักเรียนมันไปถึงไหนก็ไม่รู้ เข้าใจปะ ทะลุกระดาษไปเลย
อเมริกาครับ
<laughs> มัน
อืม
ไม่มีที่สิ้นสุดนะนักเรียน ไม่มีที่สิ้นสุดเราก็เลยเป็นช่วงปิดไม่ได้ก็เลยต้องใส่เป็นช่วง
เปิด
เปิดลบ infinity โอเค ต่อไป เดี๋ยวครูส่งให้ดูนะคะ จดไม่ทันไม่เป็นไร ข้อ2นักเรียนเปลี่ยน 0.25 เป็นเศษส่วนก่อนนะคะ มันคือ 25 ส่วนไรนั่นเอง
ส่วนร้อยครับ
25 ส่วน100โอเคป่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนิชาพัฒน์มา ส่วนด้านขวามือ1อ๋อโทษทีค่ะ ด้านขวามือ 0.125 ก็เปลี่ยนเป็น อะไร
125ส่วน
125 ส่วนพัน
พัน 125 ส่วนพัน ทีนี้ตัดทอนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ ตัดทอนนะ ตัดทอน 25 กับ 100 เอาอะไรตัดได้
สี่ครับ
25 ได้ไหม
25ได้ครับ
25 1 25 25 คูณ 4 ได้
หนึ่งร้อย
100 ครูก็เลยได้1ส่วน4ด้านล่าง โอเคปะ ด้านขวา 125 กับ 1,000 เอาอะไรตัดได้
125ครับ
125 1 125 125 8 เป็น 1,000
พัน
พัน
มันก็เลยได้1ส่วน4กับ1ส่วน8นะคะ ทีนี้ส่วน4กับส่วน8เปลี่ยนให้เป็นฐานอะไรเลย
หารสอง
ฐาน2อ่ะ โอเคไหม
ครับ
4ก็คือ2กำลัง
สอง
2 8ก็คือ2กำลัง
ครับ
3ทีนี้ย้ายกำลังกลับขึ้นไปกำลังติดลบไหม
ติดเลยครับ
ติดลบ2 1ส่วน2กำลัง2เวลาย้ายกำลังกลับขึ้นไปก็เป็น2กำลังลบ2นะคะ1ส่วน2กำลัง3เวลาย้ายกำลังกลับขึ้นไปก็จะเป็น2กำลังลบ3โอเคนะ ทีนี้ระหว่างลบ2กับ x ทำอะไรกันอยู่
คูณกันอยู่ครับ
คูณกันลบ2คูณ x ได้เท่าไหร่
ลบสองเอ็ก
ลบ 2x ฐานเท่ากันไหมทีนี้
เท่ากันครับ
เท่าครับ
ฐานเท่ากันแล้วทำไงต่อ
ทำให้เท่ากัน
เอาลบกันได้เลย
จับ แต่ว่านี้มันเท่ากันไม่ได้เพราะมันไม่ใช่สมการนะคะแต่เครื่องหมายมันเป็นอะไรเนี่ย
เออ เท่ากันหรือมากกว่า
มากกว่าหรือเท่ากับ นี่กี้เจ๊พูดว่าอะไรนะ เท่ากันหรือมากกว่า
แบบ
ไม่ผิดหรอกลูกแต่ว่าเราควรจะเรียกว่ามากกว่าหรือ
เท่ากัน
เท่ากับ
เริ่มเบื่อแล้ว
โอเคปะ
ครับ
ครับ
เมื่อกี้เจ๊บอกเท่ากับหรือมากกว่าก็ได้แหละนะแต่ว่า
<laughs>
เวลาเราอ่านเราต้องอ่านมากกว่านะคะโอเคลบ 2x กับลบ3ได้มาตรงนี้นะ ทีนี้ลบ2คูณอยู่ย้ายมาทำอะไรลูก
เดี๋ยวได้หารครับ
ย้ายมาหารนะคะและนักเรียนสังเกตดูซิจากบรรทัดนี้มาบรรทัดนี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
สลับ
แบบ
สลับข้างครับ
แบบ
มันเกิดการสลับเครื่องหมายทำไมครูถึงสลับเครื่องหมายรู้ไหม
ไอ้ลบมันย้ายไปหารครับ
เพราะว่าตัวนี้ของเรา มันเป็นเครื่องหมายอะไร มัน
ลบ
ติดลบไหม
ติดลบครับ
กรณีที่ย้ายเครื่องหมายติดลบไปหารอย่าลืมเปลี่ยนอะไร
เป็นเครื่องหมาย
เปลี่ยนเครื่องหมายเป็นตรง ข้าม
ข้าม
ครับ
เอาใหม่ การที่ย้ายเครื่องหมายติดลบที่คูณอยู่ย้ายไปหาร อย่าลืมเปลี่ยนเครื่องหมายเป็นตรงข้าม แต่ถ้ามันเป็นบวกต้องเปลี่ยนไหมคะ
ไม่เปลี่ยนครับ
โอเค ถ้าเป็นบวกก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะคะ ทีนี้ ลบหารลบได้อะไร
ไม่บวกครับ
ลบหารลบได้ บวก เราก็เลยได้แค่3ส่วน
สอง
2น้อยกว่าหรือเท่ากับ3ส่วน2ก็ลบ infinity ถึงปิด3ส่วน2เหมือนข้อ1ไหมคะ
เหมือนครับ
โอเค เหมือนกันนะคะ ต่อไปข้อ3 1ส่วน6ทั้งหมดกำลัง 2x มากกว่าหรือเท่ากับ36ยกกำลัง 3x บวก1 6ตัวนี้มีกำลังเป็นอะไรบอกหน่อย
2x
ตัวเนี้ย
ตัวหนึ่งครับ
เป็นหนึ่งครับ
เพราะฉะนั้นย้ายกำลังกลับขึ้นไปเลยเป็น6กำลังลบ
หนึ่ง
1มาจากตัวนี้นะคะเก็ตปะ อ่ะแล้วก็ทั้งหมดกำลัง 2x เหมือนเดิม
x
ต่อมา36เปลี่ยนเป็น ฐาน6กำลังอะไรลูก
สอง
6กำลัง2นะคะ อ่ะเกิดเป็นกำลังซ้อนกันแล้ว ที่วงไว้เนี่ยคือซ้อนกันนะ นำกำลังที่ซ้อนกันมาทำอะไรกัน
คูณกันครับ
เอามาคูณกันนะคะเอากำลังที่ซ้อนกันมาคูณกัน1คูณ 2x ได้
ต้องเกิด
ลบสอง x
สอง
ลบ 2x 2คูณ 3x ได้
หก x
หกเอ็กสอง
2คูณ1ได้
สอง
สอง
2โอเค ทีนี้ฐานเท่ากันยัง
เออแล้วครับ
ทำกันนะครับ
ทำไง
ไม่เข้ากันครับ
หยิบอะไรมาพิจารณาคะ
เลขสี่กำลังครับ
ให้ยกกำลังครับ
โอเคนะ อ่ะหลักการแก้สมการกับอสมการนิยมให้ตัวแปรอยู่ด้วยกันตัวเลขอยู่ด้วยกันนักเรียนย้าย x มาไว้ด้วยกันลูก จาก 6x ย้ายมาเป็นอะไรคะ
ลบหก x
ลบฝั่งนี้ก็เหลือแค่
สอง
สอง
เหลือแค่2ทีนี้ ตัวนี้เหมือนติดเงินเพื่อน2วันวันแรกยืมเพื่อน2บาทวันที่2ยืมเพื่อนอีก6บาท เป็นหนี้เพื่อนเท่าไหร่ละ
8 บาท
ก็ลบอะไร
แปดบาท
ลบแปด
ลบ 8x นะคะเท่ากับ มากกว่าหรือเท่ากับอะไรลูก
สองครับ
2ทีนี้เครื่องหมายเปลี่ยนอีกแล้วเพราะว่าอะไรตรงนี้
ย้าย ตัวเลขติดลบไปหารครับ
ย้ายตัวที่ติดลบไป หารเครื่องหมายเปลี่ยนอีกแล้วจากมากกว่าหรือเท่ากับเป็น
หาร น้อยกว่าหรือเท่ากับ
ได้ครับ
ตัวนี้คือน้อยกว่าหรือเท่ากับ
เท่ากับ
2กับ8เอาอะไรตัดได้
สี่ครับ
สี่ครับ
2 1 2เอา2ตัดไม่ใช่หรอ
เออสองสองสองครับ
ไม่ใช่ 4ตัดเอาใหม่2กับ8เอาอะไรตัดได้
สองครับ
สองครับ
2 1 2 2 4 8เก็ตปะ อย่าลืมอะไรด้วยเครื่องหมายอะไรนี่
โอเค เครื่องหมายลบ
ลบ
เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ x น้อยกว่าหรือเท่ากับลบเศษ1ส่วน4นะคะ อ่ะ น้อยกว่าหรือเท่ากับมันก็คือลบอะไรคะเรียน
ลบ infinity
ลบ infinity ลบ infinity เป็นเครื่องหมายเปิดหรือปิด
ไปครับ
เปิดครับ
เปิด ลบ1ส่วน4เป็นเครื่องหมายเปิดหรือปิด
ปิดครับ
ปิด โอเคที่มันปิดเพราะมันรวมตัวนั้นไหม
รวมครับ
รวมเพราะมีเครื่องหมายเท่ากับนะคะมันเป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับโอเค ต่อไป เศษส่วนลูก เศษส่วนนะคะ อ่ะครูถามนักเรียนตัวนี้นะคะ9ส่วน4มันมาจากไหนคะ มาจาก3ส่วน2คูณอะไรคะ
3ส่วน2
หรือ3ส่วน2ทั้งหมดกำลังอะไรคะ
สอง
กำลังสอง
เนี่ยครูก็เลยเปลี่ยนจากตัวนี้ มาเป็นตัวนี้ ใช่ไหม
ครับ
โอเคที่เหลือยังเหมือนเดิมนะคะทีนี้เมื่อเปลี่ยนเป็นแบบนี้แล้วกำลังซ้อนไหมคะ
สองครับ
เอากำลังซ้อนมาทำอะไรกัน
คูณครับ
คูณ
คูณกัน2คูณ x ได้
2x
2x
2x 2คูณ6ได้
6ไม่12
สอง
2ทีนี้พอเราอยู่ที่บรรทัดนี้แล้วเนาะ ด้านซ้ายเรายังไม่ทำอะไรเขานะคะแต่ว่าตอนนี้ฐานของเรามันคือ2ส่วน3กับ3ส่วน2แล้วแหละมันเกือบจะเหมือนกันแล้วนะคะใกล้แล้ว แต่ว่ามันยังไม่เหมือนกันเลยเราจะทำไงให้มันเหมือนกันได้
กับเศษเป็นส่วนครับ
กับเศษเป็นส่วนถูกต้องแต่นักเรียนเปลี่ยนจาก3ส่วน2เป็น2ส่วน3แล้ว นักเรียนจะไม่สลับเครื่องหมายตรงเลขชี้กำลังได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้นะคะเมื่อนักเรียนกลับเศษเป็นส่วนแล้วจาก3ส่วน2กลายเป็น2ส่วน3แล้วอย่าลืมกลับเครื่องหมายให้เป็นตรงกันข้ามด้วยนะคะ หมายถึงกลับเครื่องหมายตรงเลขยกกำลังนะคะจากยกกำลัง 2x มันก็จะบวกจากบวกมันก็จะกลายเป็น
ลบ
ลบ เช่นเดียวกันกับบวก12ก็จะกลายเป็นลบ
12
12โอเคนะ ทีนี้โอ้โหง่ายแล้วฐานเท่ากันยังทีนี้
ถามแล้วกันแล้วครับ
ฐานเท่ากันนำเลขชี้กำลังมาคิดต่อได้เลยไหม
ได้เลยครับ
ได้เลยนะคะบรรทัดต่อไปก็เลยเป็น 4x น้อยกว่าหรือเท่ากับลบ 2x
ลบ 2x ลบ12
ลบ 12
ย้าย x มาอยู่ด้วยกัน
ย้าย x มาอยู่ด้วยกันจากลบย้ายมาเป็น
บวก
บวก ฝั่งนี้ก็เหลือแค่ลบ
12
12 4x บวก 6x ง่ายบวกกับรับไปเท่าไหร่
6x
6x นะคะ6คูณอยู่ย้ายมาทำอะไรได้เลย
ย้ายมาหารครับ
ย้ายมาหารแต่เปลี่ยนเครื่องหมายไหม
ไม่เปลี่ยนครับ
ทำไมไม่เปลี่ยนเพราะว่า
ไม่เปลี่ยน
มันไม่มีลบครับ
6มันไม่มีลบ ถูกปะ ถ้ามีลบค่อยเปลี่ยนเครื่องหมายแต่6ไม่มีลบไม่ต้องเปลี่ยนนะคะเพราะฉะนั้น12หาร6 2เอาแม่6ตัดได้ไหม
ได้ครับ
ได้2ใช่ไหมคะแต่มีเครื่องหมายอะไรอยู่ข้างหน้าด้วย
เครื่องหมายลบครับ
ลบก็เลยตอบว่า x น้อยกว่าหรือเท่ากับลบ
สอง
2เซตคำตอบคือ ช่วงเปิด infinity ถึงปิดอะไร ปิดอะไรลูก
ปิดสองเอ้ยปิดลบสอง
ปิดลบ2นะคะ โอเค มันเครื่องหมายเดิมๆเลยเนาะ เครื่องหมายเหมือนกันเลย4ข้อนี้ อ่ะ ข้อสุดท้ายของวันนี้ค่ะ ข้อสุดท้ายของวันนี้นะคะ มันอาจจะยุ่งยากนิดนึง เพราะว่า x มันอยู่ข้างบนเห็นปะx มันอยู่ข้างบนนะคะ อ่ะ วิธีการก็คือว่านักเรียนต้องตีความหมายตัวนี้ก่อน 2ยกกำลัง 2x บวก2มันมีที่มาจาก2กำลัง 2x คูณ2ยกกำลัง2ถูกไหมนักเรียน
ถูกครับ
เพราะว่าตรงนี้ฐานเหมือนกัน อันนี้ทำอะไรกันอยู่เนี่ย
คูณครับ
คูณกัน ฐานเหมือนกัน คูณกัน เอาเลขชี้กำลังข้างบนมา บวก
บวกกันได้เลย
มันก็เลยเป็น 2x บวก2นะคะ ต่อไปข้างหลังเหมือนเดิมยังไม่ทำอะไร อันนี้เหมือนเดิมยังไม่ทำอะไร มาบรรทัดนี้เลยนะคะ บรรทัดที่3นะคะ 4มาจากไหน ใครรู้ 4มาจากไหน
สี่มาจาก
เนี่ย
สองยกกำลังสองครับ
2ยกกำลัง2ได้4อ๋อ ครูลืมอะไรเนี่ย ครูลืม x นะคะ ได้4ถูกต้องนะคะ ทำไมถึงไม่เอา4ไว้ข้างหลังอะทำไมต้องเอา4ไว้ข้างหน้า2ยกกำลัง 2x
ต่อไปลูก ต่อไปเราจะมาดู
เพราะว่าอะไรลูก
ของอะไรว่าคำสั่ง BC คำสั่ง BC บ้างเดี๋ยวมาดูซิ ให้ครูบอก บอกก่อน เดี๋ยวมันจะมีความเชื่อมโยงลูกเดี๋ยวพี่มีสอนไปแล้วนะคะ
นักเรียน
อันนี้มันจะเป็น
แบบที่1กับแบบที่2 นักเรียนเห็นแบบไหนมากกว่า
แต่ว่าลูกสองตัว
หนึ่งครับ
มันเป็น
แบบที่หนึ่งครับ
อันนี้คือตัวอะไร
มา เพราะฉะนั้น
ตัวเลข อันนี้คือตัวแปร
ตัวแปร
รวมเข้าไป
อันนี้คือตัวแปร อันนี้คือตัว
ตัวเลข
เลข ไม่นิยมให้ ตัวแปรอยู่หน้าตัวเลข เก็ตยัง เราก็เลย เนี่ย คือตัวแปรของเราคือตัวนี้นะเนี่ย ตัวแปรของเราคือตัวนี้นะ ตัวแปรมันจะเป็นเลขยกกำลัง ที่ติด x อยู่นะคะ อ่ะ ทีนี้เราก็เลยเอาตัวเลขไว้ข้างหน้าเห็นไหมเนี่ย ทั้ง4ทั้ง3ก็เอาไว้ข้างหน้า ตัวแปรเห็นปะ
ครับ
ทีนี้ เมื่อนักเรียนได้ตรงนี้แล้วนะคะ จากบรรทัดนี้ลงมา สามารถแยกตัวประกอบได้เป็นกี่วงเล็บลูก
สองวงเล็บครับ
2 วงเล็บนะคะ อ่ะ ครูไปแยกมาให้แล้ว แต่ว่าไอ้ขั้นตอน 1 2 3 เนี่ย ครูอาจจะไม่ออกนะคะ มันยาก ครูอาจจะมาออกตรงเนี้ย แล้วให้นักเรียนคิดต่อได้เลยนะคะ อ่ะทีนี้แยกตัวประกอบออกมามันเป็น4คูณ2กำลัง x ลบ1คูณวงเล็บหลังคือ2กำลัง x บวก1น้อยกว่าหรือเท่ากับ
ศูนย์
0อ่ะทีนี้นะคะ การที่2วงเล็บนี้คูณกันแล้วจะน้อยกว่า0ได้เนี่ยแสดงว่าค่า1วงเล็บ1ต้องเป็นค่าบวกอีกวงเล็บ1ต้องเป็นค่าที่น้อยกว่าหรือเท่ากับ0นะคะ ถึงจะคูณกันออกมาแล้วได้น้อยกว่าหรือเท่ากับ0นะคะ อ่ะ ทีนี้ครูยกตัวนี้มาก่อน2กำลัง x บวก1มากกว่า0แน่นอน เป็นจริงเสมอ ทำไมถึงเป็นจริงเสมอมีใครรู้บ้าง2ยกกำลัง x บวก1มากกว่า0เป็นจริงเสมอทำไมถึงเป็นจริง
ไม่รู้ครับ
2กำลัง x เป็นฟังก์ชันเพิ่มหรือฟังก์ชันลดคะ
เพิ่มครับ
ฟังก์ชันเพิ่ม ฟังก์ชันเพิ่มมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนักเรียนบวก1เข้าไปมันก็ต้องมากกว่า0ไหมล่ะ
มากกว่าศูนย์ครับ
เพราะฉะนั้นเป็นจริง เรารู้แล้วเป็นจริงคือไม่ต้อง นำมาพิจารณานะคะ ในกรณีที่มันเป็นจริงแล้วไม่ต้องนำมาพิจารณา แต่อีกตัวหนึ่งที่เรายังไม่ได้คิดคือวงเล็บหน้านำมาพิจารณาซะ มันคือ4คูณ2กำลัง x ลบ1น้อยกว่าหรือเท่ากับ0โอเคปะ
โอเคครับ
ทีนี้เหมือนเดิม หลักการแก้สมการย้ายเครื่องหมายบวกกับลบไปก่อนแล้วค่อยย้ายเครื่องหมายคูณกับหารนะคะ บรรทัดนี้มีเครื่องหมายบวกลบไหม
มีลบครับ
มีลบนะคะลบ1ย้ายไปเป็นอะไรคะ
บวกหนึ่ง
1แล้วพอย้าย4ที่คูณมาทำอะไรคะ
ไปหารครับ
หาร ใกล้เสร็จละ เสร็จแล้วเนี่ยทีนี้ส่วน4ตัวนี้ส่วน4ก็คืออะไรคะ2กำลังอะไรนั่นเอง
สองกำลังสองครับ
2กำลัง2ทีนี้เอากำลังตีกลับขึ้นไป2กำลัง2ก็จะกลายเป็น
ลบสอง
จาก1ส่วน2กำลัง2นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเรียนย้ายกำลังกลับขึ้นไปมันก็จะเป็น2กำลังลบ2ทีนี้ง่ายแล้วเพราะว่าฐานเท่ากันหรือยัง
เท่าไหร่ครับ
เท่ากันแล้วก็นำเลขชี้กำลังข้างบนมาตอบได้เลยไหมข้อนี้
ได้เลยครับผม
ได้เลยนะคะเพราะไม่ต้องแก้อะไรแล้วเนี่ย ตอบ x น้อยกว่าหรือเท่ากับลบ
สอง
2ดังนั้นเซตคำตอบคือ ลบ infinity ปิด ลบ2
สอง
infinity อย่าลืมต้องเป็นช่วง
เปิด
เปิดเสมอนะคะ infinity ห้ามปิดนะ เพราะมันไม่มีที่สิ้นสุด โอเคไหม
โอเคครับ
โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปทวนกันอีกรอบนึงในห้องอะเนาะ เพราะว่าครูเข้าใจอยู่นะ ครูอาจจะพูดเร็วไปบ้างวันนี้นะคะ ครูกลัวไม่ทัน ไม่ใช่อะไรหรอกนะคะ แต่ว่าถ้าเรียนสงสัยตรงไหนเดี๋ยวเราไปถามไปพูดไปคุยกันอีกทีนึง ก่อนที่เราจะขึ้นเนื้อหาใหม่ ในครั้งหน้าเนาะ ของห้อง4ครูจะเจอห้อง4อีกตอนไหนอะ
น่าจะพรุ่งนี้
พรุ่งนี้เราเจอกันที่โรงเรียนนะคะ
พรุ่งนี้คาบแรกนะสิ
โอเค พรุ่งนี้คาบแรกเจอกันที่โรงเรียน มาเรียนด้วยทุกคนนะคะ
ครับผม
วันนี้ครูอัดคลิปวิดีโอไว้ให้เพื่อนสำหรับที่ไม่ได้เข้าเรียนแล้ว โอเค อย่าเพิ่งออกนะ เช็คชื่อก่อน วันนี้ได้อะไรไปบ้าง ระหว่างที่ครูเช็คชื่อบอกหน่อย ได้อะไรไปบ้าง ได้เรียนรู้เรื่องอะไรบ้าง ไม่รู้ เลขยกกำลัง ใช่ไหม มาไทยรัฐ วันนี้มา8คน โอ้ย น้ำตาจีไหล
ครับ เท่าเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลง
ถ้าเรียนออนไลน์จะเป็นอย่างนี้แหละ
ใช่ครับ
ครูอัดคลิปไว้ให้นะ แต่ไม่รู้ว่าเข้าไปดูกันหรือเปล่า คนที่ไม่มาเรียนอะ
ไม่น่าจะเข้าโอ้โห
จริงเหรอ
ได้ครับ
เฮ้ย
เฮ้ยมอนได้ที่เอ็มยัง
ยังคุณรู้มึงได้แล้ว
ได้แล้ว
เป็นไงบ้างโหดไหม
ยังไม่ได้ใช้กำลังอัพเวลอยู่พูดแล้ว32เอง
เอาไปเต็มเลย
อันยา
แต่คนมันดวงดีเปิดปุ๊บ เอพิโซดดอกปั๊บได้เลยเจมพอแต้มมาเด็ดพอดี
เดี๋ยวนะ 2 3 4 5 6 7 8 โอเค แล้วนี่มีใครที่เข้ามาแล้วออกไปแล้วไหมอ่ะ แต่ครูนับได้8คนอ่ะ ขาดจักกิจ ณัฐพล เวียงยิ่ง ณัฐพล เลิศดิลก ณัฐวุฒิ สิงห์งาม พงษ์พิสิทธิ์ พิรพัฒน์ ภูเบศร สุเมธ อานัท ชยานิน ปรมี รัตนาพร วาสนา แล้วก็ธีรยุทธ์ ครูนับได้แค่นี้ตรงไหม น่าจะตรงอยู่เนาะ
โอ้โห
โอเคค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ค่ะที่โรงเรียนค่ะนักเรียน
ครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
2% ขึ้นนะ 4% สูง 4%